เฮ้ย จะมาใส่ร้าย
ใส่ร้ายพรุ่งนี้ขี้ออกมาดูในโถส้วมด้วยมีจานด้วยอ่ะ
ใส่ร้าย
อ๋อเลย อย่าเลยหนู ขี้ไม่สุภาพ เชื้อกระโปรง
คิดว่าหล่อไหมคะตัวเองอ่ะ
ไม่หล่อแต่เราใจ
ไป
ชั่ว
ดีหล่อมันดีดีไปหมด แหม อุ๊ยนอนแล้วค่ะ นอนแล้วค่ะ
ไล่แล้วค่ะ ไล่ให้นอน
นอนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเดินทาง
อ๋อ
รักจ๋า
ครับผม
ตกลงคืนนี้ว่าไงคะ
พี่จะจะไงก็ได้ครับ
ชั่ว
อย่าให้ความหวังกับพี่ลมๆแรงๆนะคะ
ไม่แรงครับมีมีมี มีพายุแน่นอน
ฝนฝนฟ้ากระจายเป็นแห่งๆนี่ไหมนะ
เป็นหย่ำๆดีจ้ะ
อ๋อจ้ะ
พี่เอาจริงนะคะ เออ
ตามบายครับพี่
ตามไป
ตามบายครับ
สบายนะพี่สบายค่ะพี่คือตอนหลุปพี่ช่วยตัวเองใช่ไหมคะ
โอ้พี่เลยผมผมลาหัวใจแล้วนะพี่เลยนี่โอ้โห ไม่นะ โอ้ย โลกนี้โอ้เหรอ ไม่นะ
ชอบจริงๆค่ะ
พี่ดีเลย พี่เลย
บันทึกแล้ว
ไป
นุ่น
ทำไมแล้วป๋องมันพูดเหมือนเหมือนว่ามันไม่รู้เหรอ
นุ่นหน้าใหญ่เลยนะ นุ่น
โอ้ย
นุ่นอยู่ใกล้ไง
โอ้ย โอ้
โอ้ย
ยเปลี่ยนมุมก่อนนะ ไหนอะ มุมนี้ไง
เออผมผมพี่ลินอ่ะ
หน้าใหญ่ไม่เอาหรอก
ปากไปไหนวะ
จริงๆคนหน้าเล็กเดี๋ยวให้คิดว่าอ้วน ที่เห็นว่าที่เห็นว่าหน้าใหญ่จริงไม่ใช่นะคะอยู่ใกล้จอ จริงๆแล้วผอม
เหรอผอมจริง
ค่ะจริงๆแล้วผอมค่ะ
พี่หลอดมันยาวใช่ปะมันจะลง
ค่ะก็ต้องยืดขึ้นมาเหมือนกัน
เดี๋ยวเอากรรไกรกันกูระเบือ ทั่ว
มันขมวะ
โอ๊ย กี่ขวาเนี่ย
โคตรแกเลย ชงตามอายุปะเนี่ยฮู้
ที่บ้านเรียกกันไกลเหรอ
จะมาแทงมัน
น้ำลงยำ
เดี๋ยวหนูไอ้ฟงไหนไหนอะ แกฟงมาดิ
อยู่นี่
เอาฟงหนูเหรอ
เออ
อุ้ยปุ้ยนั่งบังอยู่
ดีดหลุดขึ้นมาตีกระบาลที่อยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวไง
อุ๊ยขอโทษค่ะ
เอ๋เจี๊ยบมาเถอะแล้วจะรู้ว่านรกมันมีจริง ชั่ว ใช้กูทุกอย่าง บัดซบ
แหมยังไงเจี๊ยบมามันจะยอมใช้ให้ยอมให้ใช้เนี่ย มีพี่นุ่นคนเดียวแหละที่ยอม
เราก็บอกต่อไงพี่ลิน
อย่าโยกโยกวะ ฮะ
เราก็บอกต่อไงบอกให้สองให้สองแชมป์ต่อ
มันโยกโยก
โดนปุ๊บกับปุ้ยนั่งเข้าไป
หมดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ของใครวะ
ของพี่ลิน
ของปุ้ยไม่มีหลอดเอาหลอดออกก็ได้ไม่งงอย่าชงตามอายุดิ
หืม ชงตามหน้าตา
แก่เชีย
ของพี่รักเนี่ยเอาเดอะล็อกเลยอะ
เดี๋ยวก่อน กลัว กลัวแล้ว ทำกินยำก็ได้วะ สุขสบายจริงๆเลย
เออ
อ้ำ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  อ้ำ สุขสบายมาก นึกว่าอะไรเนี่ยมากินดู ที่บ้านนี่อ้ำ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 อะไรเรา อุ้ย อ้ำอ้ำอ้ำ โอ๊ยเดี๋ยวคุณแทงเลย โอ๊ย
ทะเลาะกันเรื่องกินนะคะมีอยู่อย่างเดียวที่ทะเลาะกัน
แม่มีแผนไปก็คือพาแม่มาเอารถเปิ้ลมาเหรอ
อืม
ไปมาด้วย
เออ เพื่อความชัวร์เผื่อเผื่อเผื่อไอ้เจี๊ยบมาใส่ไม่ได้
พายเรือปุ๊บ ปุ๊บพายเรือเว้ย
เราก็ยึดตังค์มันใช่ไหม อุ้ยตายรู้หมดเลยตัดออกด้วยนะ ถ้าความชั่วก็เปิดเผย แก้วพ่อคะแก้วพ่อล่ะ
อยู่ข้างนอก
นี่
ใช่เหรอ
วันนี้ผิด
ไม่เห็นนี่
ขอบคุณมาก
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
มึงมึงเตรียมพร้อมขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เดี๋ยวกูจะพายเรือไป
ผิดด้าน
เอาเหรอ
ไม่ใช่
ผู้ชาย
เดี๋ยวที่นี้จะไปซื้อมันอีก มันมีขายที่
อร่อย
เอส ซี บี เวลามีตลาดนัดที่ เอส ซี บี เดี๋ยวจะมา
อร่อย
ที่เพิ่งที่พี่เพิ่งเอามาให้กินอ่ะแล้วบอกว่า มาจากเมืองนอก
เออซื้อจากเมืองนอก
เมืองไทยไม่มีขายกูซื้อเมืองไทยกินนี่แหละ
อร่อยดีเหมือนไอ้นี่เลยอะไรนะแอนตี้แอนนี่อะไรอะขนมอะ
อ๋อขอโทษ อ๋อ
ไม่ให้ทำอะไรวะกูประกอบใหญ่เลย
ไม่ลายมันเป็นไอ้นี่ไงเป็น pretzel
อืม
มันเป็นลาย pretzel แต่ว่าตัวมันทำคล้ายๆพวกไอ้คุณกบทรายนะ
พอแล้วไม่เห็นแล้วไม่ใช่เหล็กมาที่ที่หลัง อุ้ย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 
ต้องคว่ำลงต้องคว่ำเหล็กลง
เนี่ยเหล็กมันที่หลังเห็นไหม
มันก็คว่ำอยู่นะ
อ้าวเหรอ
แต่ที่นี่ตูดมันลงไปลึก
เออมันคว่ำลง
โอเค อยู่ตัวอยู่แล้วตอนนี้เป็นไร ไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืม ต่อว่ายน้ำ
กูกลับพรุ่งนี้นะอีนี่ไปทำงานไงเนี่ย ไปทั้งกางเกงจะได้ไหมเนี่ย
ไป
เนี่ย
ทำใส่กางเกงทำงานกางเกงทำงาน
อ๋อได้เหรอ
เอาปะล่ะ
เอาละเช้าแล้วมึง หันมามอง ตาวาว แต่กูอีกคืน
หรือกลับเย็นๆก็ได้ถ้าถ้าโม
โอ้โหมองหนักเลยทีเดียว
กูว่าเช้าดีกว่า
ไม่นะถ้าพูดตรงๆนี่เป็นแม่ใจ นี่ถ้าแม่ทำใจมาก ถ้าไม่มีแม่ผมผมยอม
กลับเช้าไปทำงานเลย
กลับ หรือไม่ก็ไม่ทำเลย โทรโทรบอกว่าหน้าพี่ครับผมไม่สบายครับกลับต่างจังหวัดแล้วไม่ไปไม่ไหว แต่แต่เสาร์อาทิตย์ที่แล้วทำไมมันช้าจัง นะ แต่เสาร์อาทิตย์นี้
เสาร์ที่แล้วไม่มีความสุขอะค่ะ เสาร์ที่นี่มีความสุขมาก
มีความสุขมาก
มีความสุข
ทีนี้พี่มันมากกินจนอ้วกกันไปข้าง
ยังไม่อ้วกเลยเว้ย
ว้าย
ยัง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 
เคี้ยวเคี้ยว
เสียดาย อ้วกอะ
ถ้าเบียร์นี่ไปแล้ว หมดแล้วทุกครั้งเลยผมลืมถ้าเบียร์หมดแล้ว
เชื่อจ้ะเมื่อคืนยังไม่ถึงครึ่งกระป๋องดีจ้ะ ทิ้งค่าสักแล้ว กลัว กลัว
พอแล้ว
มันไหนแม่กลัว เหมือนอะไรไหมเหมือนประกวดที่วันสวนกุหลาบไว้นะมึงยิง
อะไรพี่รัก
ค่ารักษาให้หาย
ใจ จริงใจจริงใจ อ่ะอี
อีกเลย เหรอเย็น
จริงไหม
อีกอีก
ด้วยใจที่พร้อมให้เธอ
ใส่ถ้วย
จากคน อย่างฉัน
แก้วน้ำ
กับวันเวลาที่ยาวนานคงจะพอให้รอเธอ คงจะทำให้เธอได้รู้
อยู่บ้านมันเป็นอะไรวะ โอ้โอ้ เอาไปเอาไป
ไม่ใช่หมา ไม่ใช่หมาหมูอ่ะ แต่เหมือนให้อาหารสัตว์จริงๆนะ คือเดี๋ยวเราจะทำวิทยานิพนธ์เรื่องใหม่ พยูนแห่งเขาใหญ่
จากจุดนั้น
โอเค เดี๋ยว
ที่เราได้ผ่านได้ค้นหา ที่เราได้เก็บบันทึกมากมายและได้พึ่งพา ในวันเวลาที่ยาวนาน
ชนแก้ว
และจุดนั้น
นี่ชนแก้ว ชนแก้ว
ที่เราก็ต่าง
เอ ออ่ะช่วยช่วยเออ
คิดฝัน
หมดแก้ว
ทางข้างหน้าต่อไปมากมายจะก้าวข้ามผ่าน จากสิ่งที่เรา
แล้วนี่ดิ คุยง่ายนะ
ได้ แต่
โหนี่ค่ะผู้ชม
ในโลกความฝัน
กินเหมือนกันนะคะบอกให้
และโลกความจริง ยิ่ง
เพียวเลยค่ะขอโทษ
มันก็ยิ่งไกล สิ่งที่รู้มันนานต้องเริ่มกันใหม่ ต้องเปิดบทเรียนจากความฝัน
สามแก้วผ่านไปเริ่มชาสิพี่ลินขึ้นมาบนตัก
มาได้
จะไป
ทีแรกหนาวไง
โลก เก่า
ทีนี้กินแอลกอฮอล์เริ่มชา
พร้อมที่จะต้อนรับสิ่งใหม่
เริ่มไม่รู้สึก แต่ทนได้ใช่ไหม
แค่เพียงเรายังมีเพื่อนดังเดิ
พ่อขา
ม
เอาโซดาให้หนูหน่อย
ช่วยเติมพลังให้ใจ
พี่ปัญญาอะไรทานเลยค่ะ
จะทุกข์จะสุขแค่ไหนจะทน
พี่ลินบอกที่แม่งมาทุกเสียง
ก็เดี๋ยวมันมาเออเดี๋ยวเมื่อกี้
อือ
ก็ไม่มีทั้งโซดาทั้งโค้กเลยอ่ะ
แล้วใครบังคับอ่ะ
ที่จะเจอกันด้วยรักจริงใจ
อือ
พี่ลินเสียงไอ้ปูไม่เกี่ยวตก
ชอบโซดา
เข้ามาทำไมเนี่ยแหละ
ที่เราก็ต่างได้คิดฝัน
เปล่า
พวกเดียวกัน
เดี๋ยวมานี่มาลูกมามาลูกมา
ก๋วยเตี๋ยวอะไรลูกเนี่ย
เดี๋ยวเลย มานี่มาลูกมามา
วันต่อ
ไหนอิ่มแล้วเมินกันแล้วเตี๋ยวมา เดี๋ยวมา
อายอ้วน
มาลูกมา
มันก็ยิ่งไกล
ขอเพิ่ม
สิ่งที่รู้มัน ต้องเริ่มกันใหม่ ต้องเปิดบทเรียนจากความฝัน จะฝันถึงวันในโลกเก่าๆ และพร้อมที่จะตอบรับสิ่งใหม่
ตัวใหญ่ อืมถ้าถ้าเท้ามันใหญ่มันจะตัวใหญ่
แค่เพียงเรายังมีเพื่อนดังเดิม
วิ่งมา
ใหญ่
เติมพลังให้ใจ
ป่าบ้านพี่มีอยู่ตัวนึงมันจะเป็นพันธุ์ที่ใหญ่พันธุ์เปี้ย
จะทุกข์จะสุขแค่ไหนจะทน
ดูมันสี่ห้าปีแล้วคนมากขนาดนั้น
เออแต่อย่างนี้
พร้อมที่จะ
หญ้า
ดีนะถ้าทำแกล้งทำเป็นลอยๆไว้อย่างเงี้ยไม่โอ้โหตัวใหญ่แน่เลย
ดิ้นรน กันไป แค่เพียงเรามีจิตนั้นแห่งฝัน
โจรไม่กล้าเข้าไง เห็นรอยเท้าหมา
จะเจอกันด้วยรักจริงใจ
เอาปุ้ยก่อนปุ้ยไปไหนแล้วอ่ะ
ฝันถึงวันในโลกเก่าๆ แต่พร้อมที่จะตอบรับสิ่งใหม่
อร่อยคะ นี่มีคนบอกอร่อยมากเลยกับข้าว
แค่เพียงเรายังมีเพื่อนดังเดิ
ข้าวผัดของ
ข้าวผัดของเหลือ
เฮ้ย
เติมพลังให้ใจ
ไม่เหลือ
ข้าวผัดของเหลือถูกต้องแล้วครับใส่หอยลายใส่ไข่ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ใส่แล้วเอามาใส่แล้วเหรอ
อืม
นี่นางจุดเค้กมั้งดิ
นะ
กันไป
ได้ได้ ก็สั่งเข้ามา ได้ขอหรือยัง
ไม่อยากกลับแล้ว
จะกลับแล้วครับ
ยิ้มสวยพี่ดิน
ไม่ได้พบได้เจอกันเป็นเวลาเนิ่นนานนับปี อยากจะรู้ว่าคนดีเป็นอย่างไร เมื่อชีวิตที่ฉันเป็น มันยังคงวก วนวุ่นวายเลยไม่รู้ว่าเมื่อไรจะได้เจอ ความทรงจำดี ยังมีเต็มหัวใจ วันเวลาสวยงามยังไม่เคยสูญหาย
จะเดินทางกลับแล้วนะคะ อำลา